สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้จะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Tokyo Revengers 2.2 ครับฮาโลวีนสีเลือด Bloody Halloween ภาค 2.2 มีชื่อขยายว่า Decisive Battle ก็คือศึกตัดสินเราเพิ่งจะได้ดูภาคที่แล้วคือ 2.1 เนี่ยเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้เอง ปีนี้มีหนังที่แบ่งครึ่งจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะหนังฝรั่งหนังจากอเมริกาเนี่ยหนังใหญ่ๆแบ่งครึ่งทั้งนั้น ทั้ง Fast ทั้ง Mission Impossible และอื่นๆ พี่โอก็จำได้ไม่หมด แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบ่งครึ่งเป็นหนังจากญี่ปุ่น แต่แบ่งครึ่งของเรื่องนี้ฉายในปีนี้เป็นเรื่องเดียวนะครับที่แบ่งครึ่งแล้วฉายในปีเดียวกันสำหรับหนังที่แบ่งครึ่งในปีนี้ ภาคที่แล้วใช้ชื่อว่าฮาโลวีนสีเลือด แล้วก็มีคำขยายว่า Destiny คือโชคชะตา เกี่ยวกับเรื่องโชคชะตาที่พระเอกทาเคมิจิกับฮินะเนี่ยเขา จะต้อง จากกันคือว่าฮินะเสียชีวิตแล้วทาเคมิจิก็ต้องจับมือกับนาโอโตะเพื่อที่จะได้ย้อนเวลากลับมา หนังเรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่น ไซไฟตรงย้อนเวลานี่แหละ นอกนั้นไม่มีอะไรไซไฟนะครับ แล้วก็crime อาชญากรรมเป็นเรื่องของวัยรุ่นตีกัน แล้วก็มีประเภทไหนอีกระทึกขวัญมั้งนะครับ พี่โอก็จำไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าข้อมูลรายละเอียดพี่โอไม่ได้ค้นคว้ามา แต่ จำตัวละครได้แทบทุกตัวเป็นเรื่องที่ประหลาดมาก ปกติแล้วดูหนังจีนญี่ปุ่นเกาหลี หนังฝั่งเอเชียเนี่ยพี่โอจำชื่อตัวละครยาก แล้วก็แยกหน้ายาก แต่เรื่องนี้ขนาดว่าวัยรุ่นมีเยอะแยะนะแก๊งโตมัน6คน 6 คนที่เป็นผู้ก่อตั้งสมาชิกก่อตั้งพี่โอจำได้หมดเลยนะครับ มีทั้ง ไมกี้ดราเคนปาคุง บาจิ คาซึโทระ ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง เทสึยะครับ แล้วก็ทาเคมิจิย้อนเวลามาเพื่อห้ามไม่ให้ไมกี้ฆ่าคาซึโทระ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากภาคที่แล้ว ภาคที่แล้วเรามี น้อง สุนนท์นะครับ น้องตี้มาคุยกันเป็นเพื่อนกับพี่โอที่รัชโยธิน แล้วก็เจอกับน้องๆที่เป็น influ เป็นยูทูบเบอร์ TikToker มากมายวันนั้นเนี่ยเราได้รับเชิญจากทั้งเมเจอร์รัชโยธิน แล้วก็จากทั้ง Dex เรื่องนี้เป็นผลงานการจัดจำหน่ายของ Black Dragon นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ Dex สิ Jam Japan Anime Movie เป็นผู้ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ภาคที่แล้วน้องๆ และเพื่อนๆ ที่เป็นบรรดา influ วัยรุ่นทั้งหลายเนี่ย รวมทั้งพี่โอ ก็ไปดูกันที่รัชโยธิน แต่พี่โอไม่รู้ว่าปีนี้มีการจัดให้สื่อไปอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พี่โอไปแสดงละครที่กำแพงเพชรพอดีนะครับ แต่ทราบว่ามีนักแสดงที่แสดงเป็นดราเคนเนี่ยมาณเวลานั้นณเวลาที่พี่โอไม่อยู่ อาจจะเป็นรอบสื่อรอบพิเศษ ก็พี่โอก็เลยต้องตามมาดูทีหลังก็เลยเป็นการพูดคนเดียวไม่ได้มีใครอยู่ด้วย ครั้งที่แล้วมันก็เหมือนมีกระแส นะครับภาคที่แล้วที่จริงสั้นนิดเดียวเองแค่ชั่วโมงครึ่งภาคนี้1ชั่วโมง36นาทีที่จริงเนี่ยเอา2ภาคมารวมกันเป็น3ชั่วโมงเหมือนหนังฝรั่งปกติ หนังฝรั่งประเภทมหากาพย์ทั่วๆไป3ชั่วโมงกว่าๆเขาก็ไม่ต้องแบ่งครึ่งนะครับมันจะมีแต่หนังประเภท2 3 4ชั่วโมงขึ้นไปที่จะแบ่งเป็น2ครึ่งแล้วก็ครึ่งละ2ชั่วโมงกว่าเรื่องนี้ <laughs> จะว่าไปก็คือก็คงต้องการเงินแหละนะเพราะว่าเขาเป็นหนังวัยรุ่น บางคนบอกว่าหนังวัยรุ่นตีกันเป็นหนังที่ไม่ควรสนับสนุนพี่โอไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นกับหนังเรื่องนี้นะครับหนังวัยรุ่นตีกันเนี่ยมันจะมีหนังแบบ16 19หนังโฟคิงเอาประเภทพูดง่ายๆคือหนังไทยที่นำเสนอวัยรุ่นตีกันวัยเป้นักเลงขาสั้นนี่แหละ มันแสดงเห็นถึงชีวิตวัยรุ่นรันทดแล้วก็ต้องมีศัตรูมีการ อะไรกันเนี่ย แต่ ถ้ามันมีอยู่ในลักษณะของหนังจริงจังแบบเรื่องโฟคิง แบบนั้นพี่โอจะรู้สึกว่าไม่ดูอย่างอึดอัดไม่สบายใจไม่บันเทิงแต่ถ้าหนังที่นำเสนอในรูปแบบนี้คือวัยรุ่นตีกันก็จริงแต่มันมีการดีไซน์มีการดูทำตัวให้ดูเท่ทำตัวให้ดูหล่อแล้วก็มีเหตุผลมีเรื่องดราม่านิดหน่อยแล้วก็ มีดำเนินเรื่องมีบทตลกสอดแทรกคล้ายๆกับที่เราดูมังงะดูอนิเมะอ่านมังงะดูอนิเมะ เราจะรู้สึกสนุกอย่างนั้นมันจะไม่มีผลทำให้เกิดการเลียนแบบในวัยรุ่นใดๆนะพี่โอว่าหนังโตเกียวรีเวนเจอร์ทำมา2ภาคแล้วก็ไม่เคยมีข่าวว่าก่อให้เกิดการเลียนแบบในบรรดาวัยรุ่นที่อยากจะยกพวกไปตีคนอื่นนะครับเขาก็ดูหนังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงธรรมดาไม่เหมือนอย่างเรื่องโฟคิงมันยังมีบ้างไงคือรักสถาบันอะไรเนี้ยพี่โอไม่ไปใส่ไฟเรื่องอื่นกันแล้วกันโฟคิงไม่ใช่ไม่ดีนะครับหมายความว่าอันนั้นมันนำเสนอแบบดราม่าจริงจังสะท้อนสังคมแต่เรื่องนี้เป็นหนังสนุกดูสบายๆเพลินๆดูเอาความบันเทิงเท่านั้นถ้าเราเปลี่ยนวัยรุ่นสองฝั่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งหนึ่งเป็นอเวนเจอร์แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นพวกกี้กี้นะครับ เราก็จะไม่รู้สึกเลยว่าสองฝ่ายมาตีกันตะลุมบอลกันเนี่ย มันจะเป็นการสะท้อนสังคมชี้นำสังคมให้เอาอย่าง เราก็รู้สึกอย่างนั้นก็ได้แต่อย่างเรื่องนี้มันไม่ใช่วัยรุ่นมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดกี้กี้กับอเวนเจอร์ไงมันเป็นวัยรุ่นที่เหมือนกับเราทั้งสองฝั่ง ครับแล้วต้องมาตีกันแบบนี้แหละที่เราถึงควรจะเป็นกังวลและทั้งสองฝ่ายเนี่ยบางคนบางคู่มันก็เป็นเพื่อนกันแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ ทั้งสองฝ่ายตีกันในเรื่องนี้นะครับพี่โอไม่อยากจะ spoil อะไรมากก็อยากบอกว่าเรื่องนี้สนุกแล้วก็จบ ได้เป็นอย่างดี พี่โอไม่เชื่อหรอกว่ามันจะจบบางคนนะ อินฟลูบางคนบอกว่ามันเป็นไตรภาค แล้วก็นี่คือบทสรุปของ Tokyo Revengers พี่โอว่าไม่ใช่ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะพี่โอหาข้อมูลไม่เจอข้อมูลค้นเป็นภาษาอังกฤษมันไม่มีอยู่แล้ว มันต้องค้นเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งพี่โอยังไม่คล่องขนาดนั้น ก็คือภาคแรกก็คือภาคแรกนั่นแหละ ภาคแรกที่เป็นเรื่องราวย้อนเวลาไปช่วยฮินะ ภาค 2 คืออันนี้ภาค 2 คือ 2.1 ที่ฉายเมื่อ 2-3 เดือนก่อนกับ 2.2 นี้นี่คือภาค 2 เพราะฉะนั้นพี่โอว่านี่คือภาคเดียวกันภาค 2 เราเพิ่งจะผ่านไปแค่ 2 ภาค เรื่องมันยังไม่จบ ถ้าใครที่ดูแล้วก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าเรื่องยังไม่จบยังต้องมีต่อในอนาคตเป็นภาค 3 4 5 ส่วนภาคไหนในอนาคตเขาจะแบ่งครึ่ง หรือจะแบ่งซอยเป็นหลาย ๆ ภาคมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่พี่โอเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่นี้แน่ๆ ทาเคมิจิย้อนเวลากลับมาครั้งนี้พี่โอรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ตัวละครในอดีตนั้นเปลี่ยนแปลงไปเองนะครับ อันนี้พี่โอก็แค่คิดตามเท่าที่ดูมา แต่ว่าพี่โออาจจะดูไม่ทันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายช่วงที่ยังสงสัยว่าตัวละครหายไปไหน อย่างเช่น ตอนที่ เริ่มจะมีการเลือดตกยางออกเริ่มบาดเจ็บขนาดหนักกันแล้วเนี่ยไอ้คิสกิที่เขาเป็นตัวต้นเหตุของเรื่องที่เป็นตัวที่หลายๆคนสงสัยว่าเป็นตัวร้ายเนี่ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วภาคนี้สิ่งที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ นางเอกฮินะหายไปไหนมีแต่ผู้ชาย <laughs> มีแต่ผู้ชายตีกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรมันเป็นช่วงไคลแม็กซ์ตะลุมบอลก็เอาเถอะ แต่การตะลุมบอลเนี่ยมันไม่ได้เท่แบบอเวนเจอร์ไง มันก็ดูเป็นวัยรุ่นตีกันทั่วไป เวลาปรากฏตัวเดี่ยวๆเนี่ย เวลาสู้กันแบบว่า1ต่อหมาหมู่ หรือว่า เป็นคู่คู่ มันดูเท่แต่ละคนมีสไตล์ มีความหล่อ มีลักษณะทางกายภาพ ที่มันดูแล้วมันเพลินนะครับ แต่ว่าพอมากันเป็นฝูงอย่างเงี้ย มันดูแล้วโอ้มันไม่รู้จะไปโฟกัสอะไรตรงไหน พี่โอไม่ค่อยชอบฉากนี้ ซึ่งมันยาวยืดเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ชอบเหตุผลของคาซึโทระที่ แต่อันนี้พี่โอเชื่อนะ เพราะว่าพี่โอเคยอยู่แก๊งวัยรุ่นแบบนี้ เคยเหมือนจิฟุยุที่นับถือบาจิอะไรประมาณนี้นะครับ พี่โอเคยมีเพื่อนที่เขาเป็นแก๊งอย่างนี้แหละ และเขานิสัยเหมือนคาซึโทระเลย คือ ไม่ว่าจะทำอะไรถูกทำอะไรผิดก็มีความมั่นใจเต็มเปี่ยม และคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเมื่อรักอะไรมากๆแล้ว แต่เมื่อผิดพลาดกับสิ่งนั้นไปแล้ว สิ่งนั้นกลายเป็นสิ่งที่เกลียดไปเลย เหมือนอย่างที่คาซึโทระ บอกว่าเกลียดไมกี้ ทุกคนอาจจะเห็นว่าไร้เหตุผล แต่พี่โอเคยเจอคนแบบนี้มาแล้วนะครับ แต่เหตุผลที่พี่โอไม่เข้าใจจริงๆจากเรื่องนี้ก็คือบาจิทำไมต้องสรุป หาบทสรุปให้ตัวเองแบบนั้น ซึ่งพี่โอจะ spoil ไม่ได้ แต่พี่โอเอามาเป็นคำถามสำหรับคนที่ดูแล้วว่าพี่โอไม่ชอบตรงนี้ครับ ก็เป็นเหตุให้หักคะแนน เรื่องนี้ก็ดูสนุกตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าเราก็ให้ 8 เต็ม 10 นะครับ ส่วนที่หักไปก็คือส่วนที่ไม่ได้อย่างใจเท่านั้นเองสำหรับตัวละครหล่อๆก็มันมีหล่อหมดนะ เพราะว่าฮินะสาวสวยของเรา <laughs> แทบจะไม่ปรากฏตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พี่โอพูดไปแล้วทั้งแก๊ง 6 คนปาก็มาเป็นฉากอดีตนะครับ เพราะว่าปาตายไปแล้วในภาคแรก เทสึยะบทน้อยหน่อยคาซึโทระบาจิก็บทเยอะหน่อยดราเคนอุตส่าห์มาโปรโมททั้งทีภาคนี้บทน้อยมากครับ มีโผล่มาในคุกกับในฉากตะลุมบอลเล็กน้อย ไมกี้เราเข้าใจไมกี้ละว่า ทำไมถึงมีเหตุผลที่จะฆ่าคาซึโทระ อันนี้พี่โอ spoil ของภาคที่แล้วได้นะครับ ภาคนี้พี่โอไม่บอกนะครับว่าบทสรุปจะเป็นยังไง แต่สำหรับทาเคมิจิพี่โอก็ว่าบทน้อยไป แต่โดยรวมๆน่ะเพราะว่าภาคนี้มันต้องสรุปของฮาโลวีนสีเลือดนี่ไง ก็ถือว่าดีครับ เป็นหนังที่นำเสนอในช่วงใกล้ๆฮาโลวีน พี่โอเราเพิ่งจะดูอะไรไปที่เกี่ยวกับฮาโลวีน Cobweb นะครับ ที่เป็นก๊อกก๊อกเคาะเรียกผีนั่นก็เป็นสถานการณ์ในฮาโลวีน ฮาโลวีนปีนี้ดูหนังผีจะเยอะนะ เยอะตั้งแต่เดือนกันยานี้ก็ชนกันหลายเรื่องแล้ว Talk to Me ผีแม่ชี อะไรอีกมากมาย ขนาดเรื่องนี้เป็นหนังวัยรุ่นหนังแอคชั่นก็ยังกล่าวถึงฮาโลวีนเลย ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เรื่องนี้ได้คะแนนยังลืมพูดได้คะแนนจาก IMDb สูงถึง 8.7 เต็ม 10 สูงกว่าค่าเฉลี่ยสูงกว่าที่พี่โอให้อีก พี่โอให้ 8 เต็ม 10 แต่ดูเหมือนภาคที่แล้วพี่โอจะให้สูงกว่านี้ เพราะว่ามันดูเพลินตามากกว่านี้นะครับ แต่ภาคนี้สนุกเข้มข้นจริง แต่ว่ามันไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่ ก็พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ